วันนี้เข้าใจเรื่องบารมีที่เราต่อสู้กับมารเพราะขันธมารเนี่ยรบกวนเราอย่างมาก เมื่อทำความดีมารไม่ยอมทำความชั่วมารก็ยอม ยิ่งทำให้คนทำความชั่วนี่สนุกสนานเพลิดเพลิน ว่าทำความดีแล้วมันทุกข์มากไม่เพลิดเพลิน นี่เราต้องสร้างบารมีสู้กับมารคือ ศีลบารมี ละเว้นบาปทุกชนิด มันเป็นศีลบารมี ศีลอุปปาเราต้องสำรวม ยอมสละ ความสุขทางกาย หรือกระทบกระทั่งทางกาย ไม่สบายขึ้นทางกาย อะไรก็ตาม เย็นร้อนหรือสิ่งใดมากระทบนั้นต้องสละ ให้เป็นอุปปารมีเพื่อสู้กับขันธมารให้ได้ ศีลปรมัตถปารมีเราถึงทำให้ถึงไปสุดที่ศีล เราต้องรักศีลเรามากกว่าไปรักเกียรติยศชื่อเสียงทิฏฐิมานะอุปาทานใดๆที่นิยมกันว่า เป็นของเราตัวเราใครเตะต้องไม่ได้ใครว่าเราไม่ได้ใครพูดเราไม่ได้ เราไม่ยอมเราไม่ยอม เพราะนั้นมันเป็นทิฏฐิมานะนั้นทำให้อยู่ข้าวข้างมาร ทำให้ขันธมารนั้น โผล่ขึ้นมาอย่างมากมาย <coughs> เราต้องชนะมารด้วยบารมี ไม่พอใจนิดหนึ่งเราต้องตัดให้เร็วที่สุดเพราะว่าไม่พอใจนี้มาก่อกวนจิตสงบ จิตเราเองถูกไม่พอใจก่อกวน ยิ่งโกรธยิ่งเกลียดแล้วยิ่งก่อกวนหนักขึ้น มันใช่หนักขึ้น มารเป็นผู้ได้เปรียบเราผู้เสียเปรียบ ทำให้กิเลสมารเพิ่มขึ้นมาอีก ไปยึด ในกิเลสตัณหาอุปาทานมากขึ้น อภิสังขารมันก็ปรุงมากขึ้นอีกทำให้คิดต่างๆนานา หาที่อยู่ที่แท้จริงไม่ได้อยู่วัดไหนที่ไหนก็เหมือนกันหมด ก็ทำให้เป็นคนเร่ร่อนไปตลอดชีวิตก็ได้ เพราะเราไป อยู่ที่ไหนมารมันผจญที่นั่นมารหาเรื่องที่นั่น มารไม่ยอม ไปอยู่ที่ไหนมารก็ไม่ยอม ต้องเบียดเบียนเราตลอดไป เราต้องต่อสู้มารด้วยบารมี อย่างอื่นสู้มารไม่ได้บารมีอย่างเดียวเท่านั้นที่สู้ได้ เราต้องรักความบริสุทธิ์ให้มากกว่าความวุ่นวาย ยุคใดสมัยใด อธรรมมากบัณฑิตเงียบธรรมที่เป็นบัณฑิตนั้นใช้ไม่ได้ มันมาวุ่นวายในจิตเราไป ยุคใดสมัยใดบัณฑิตมากอาธรรมเงียบถ้าเราตั้งมั่นด้วยสติมหาสติจิตเป็นกลาง แล้วก็กุศลจิตโผล่มาเราต้อนรับแต่อกุศลจิตนั้นเราไม่เอา ไม่ว่าวิธีใดทำให้จิตใจเศร้าหมองได้เดือดร้อนได้ เราไม่เอาด้วยไม่ทำตามด้วย อยู่กับบัณฑิต อาธรรมก็เงียบไป เพราะมันโผล่ขึ้นไม่ได้เราไม่ยอม ให้อาธรรมมันโผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นมาเราก็ไม่ทำตาม เพราะเป็นอนิจจารมณ์ที่ไม่น่าพอใจนิดเดียว เราไม่ยอมทำตาม อาธรรมทั้งหลายก็ถูก ระงับไปด้วย สติมาสติสมาธิและปัญญา ทำให้ศีลของเราถูกสำรวมตั้งมั่นแน่วแน่ไม่หวั่นไหว ทำให้สมาธิของเราเป็นสัมมาสมาธิแน่วแน่ไม่หวั่นไหว ไม่มีอารมณ์ใดมาทำให้จิตหวั่นไหวได้ แล้วก็เกิดปัญญา รู้แจ้งอยู่ตลอด รอบรู้อยู่ตลอด ปัญญานี่เป็น ควายรอบรู้ เมื่อเราอยู่กับศีลสมาธิปัญญา มารก็ไม่มีโอกาสที่จะเล่นงานเราได้ไม่มีช่องโอกาส เมื่อเราสวดน้ำอย่าให้มารมีช่องโอกาสเลย เพราะเราไม่เปิดโอกาสให้มาร เราเกลียดใครสักคนนิดเดียวเนี่ยมารเข้าแล้ว อภิสังขารปรุงทันทีปรุงที่เราเกลียดเพิ่มขึ้น หรือไปยึดในความเกลียดนั้น มาพิสังขารเกิดอุปทานขันธ์ก็เกิดยึดมั่นว่าเราไม่ชอบ ก็เบียดเบียนเราหรือไม่ชอบเรา ไม่ถูกใจเรา อุปทานขันธ์ก็เพิ่มความทุกข์ขึ้นมาอีก ทำให้เราอยู่ไหนไม่สงบอยู่ไหนไม่ได้ที่สงบไม่ใช่สถานที่และบุคคล อยู่ที่ศีลสมาธิปัญญาและวิมุตติสี่อย่าง เมื่อเราสำรวมจิตไม่ฟุ้งซ่านรำคาญได้ไม่ไปเกลียดไปชังไป ชอบให้หลง สมาธิของเราก็ไม่หวั่นไหว ปัญญาแสงสว่าง ก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดให้เราเห็นทางถูกมากกว่าทางผิด เราไม่ควรไปยึดเอาสิ่งที่ผิดมาเป็นอารมณ์ ยึดเอาสิ่งที่ใสบริสุทธิ์และปิติศรัทธาเป็นอารมณ์ พอเราบังคับได้ทุกอย่างแล้ว จิตอยู่เหนือมาร มารแพ้เราชนะเราได้สติปัญญา ได้อิสระของสัจธรรมที่บริสุทธิ์ไว้เป็นอารมณ์ตลอดไป ฮัลโหล ฮัลโหล เราไม่เปิดโอกาสให้มาร นั้นมาปกครองจิตใจและอารมณ์ของเรา ทำให้วุ่นวายไม่สิ้นสุดลำบากไม่สิ้นสุด แล้วก็หาที่อยู่ไม่ได้หาที่สงบไม่ได้ถูกก่อกวนอยู่ในอารมณ์ ไปที่ไหนก็เจอคนไม่ดีไปที่ไหนก็เจอคนรังแกรังเกียจ ไปอยู่ที่ไหนก็พบคนอิจฉาพยาบาท เพราะว่าจิตคนอิจฉามันไม่ได้สำรวมระวังของตัวเองไม่สร้างบารมี ปล่อยให้อิจฉาออกหน้า ปล่อยอิจฉาดำเนินงานไปตลอด อิจฉานั้นเป็นตัวมารไม่ให้คนทำความดี ก็ทำความดีมารไม่ชอบ ชอบไปทำความชั่วเมื่อทำความชั่วเข้าพรรคเข้าพวกไปทะเลาะกันมันชอบมากๆว่าเรามีพวกแล้วทะเลาะกันให้ชนะยอมแพ้ไม่ได้ เราต้องชนะเราต้องไม่แพ้ ไปหาพวกเพื่อทะเลาะกัน ท้ายที่สุดเราไม่ได้อะไรในอารมณ์นั้นที่ทะเลาะกัน เพราะเป็นอารมณ์ที่วุ่นวาย แต่ถ้าจิตเรา สำรวมได้ เราสำรวมได้ตลอด สมาธิไม่หวั่นไหวปัญญารู้แจ้ง เราเป็นสัมมาทิฏฐิมาร ทำอะไรไม่ได้ แต่ปัญญาเราเกิดตลอดเพราะจิตขุ่นมัวเราไม่มี มีแต่จิตใสบริสุทธิ์กับจิตที่เป็นปิติศรัทธา ทำให้ความเพียรที่เราทำไม่ขี้เกียจ ศึกษาธรรมะเพื่อหลุดพ้นก็ไม่ขี้เกียจ เพราะเราอยู่ในศีลสมาธิปัญญาวิมุตติ ตัววิมุตติคือตัวที่ปล่อยวางคือตัวที่ทำให้จิตใสอยู่ตลอดไม่ให้ความขุ่นเข้าไปแทรกอารมณ์ หรือทำพิธีสอนรูปรสว่าเราเข้าสายกลางของดีและชั่ว ไม่ติดดีไม่ติดชั่วทำจิตเข้าสายกลาง นั้นเป็นทางเกิดปัญญาตลอด ไม่หวั่นไหวไปทางดีไม่หวั่นไหวไปทางชั่วเรียกว่าสัมมาสมาธิจิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวในปัจจุบันธรรม ซึ่งทำให้เกิดอริยมรรคอริยผล ทางไปสู่อริยบุคคล ซึ่งทำลายความโกรธอิจฉาพยาบาทได้สิ้นเชิง ไม่มีอารมณ์โกรธอิจฉาพยาบาทมาอยู่ในอารมณ์ในจิตใจก็เป็นจิตใจที่เต็มไปด้วยคุณธรรมชั้นสูงคือบริสุทธิ์ในอนาคตข้างหน้าไปเรื่อยๆเรารักความบริสุทธิ์มากกว่ารักกิเลสของคนที่ใส่มาปล่อยมาหาเรา หรือแสดงออกที่กายวาจาของเขา เราไม่ชอบเราไปวุ่นกับเขา ทำให้ของดีเราหายไปของชั่วเข้ามา ในจิตเป็นอารมณ์ เราได้สิ่งไม่ดีเป็นอารมณ์เราเศร้าหมองตลอดทุกภพทุกชาติ เรามีปัญญาที่แท้จริงไม่ได้ ทิฏฐิมานะอุปาทานนี้ทวงไม่ให้เราไปสู่นิพพาน ให้เราอยู่กับเขาชอบเขา คิดจะทะเลาะคนนั้นคนนี้ไม่ยอมนี่ทำให้เราไปต่ำอยู่ฝ่ายต่ำ คำว่าทะเลาะกันนิดเดียวก็ต่ำแล้วเพราะเป็นตัวทำลายกัน ไม่ว่าเถียงกันหรือมองในแง่ร้าย มองในแง่ลบ ลองเมื่อเรามองในแง่ลบมันทำให้จิตเราไปสู่สภาวะต่ำทันที จิตเราต้องประคับประคองให้อยู่สูงอยู่ใสบริสุทธิ์ไม่ควรลงไปเปื้อนกับอารมณ์ของบุคคลอื่น หรือสิ่งแวดล้อมในโลกนี้ที่ทำให้เราทุกข์ต่ำลงไปด้วย เราต้องหาวิธีหลุดพ้นออกให้ได้จากวัฏวนที่ทำให้หมุนเวียนไม่สิ้นสุด ทุกข์แล้วทุกข์อีกวุ่นวายแล้ววุ่นวายอีกอยู่อย่างนั้นไม่สิ้นสุด เราต้องหาทางด้วยสติปัญญาความสามารถอาหารปฏิภาณของเรา ให้จิตสงบให้จนได้ เมื่อจิตสงบแล้วเราจะทำอะไรก็ไม่ผิดพลาด เพราะปัญญาทำปัญญาพูดปัญญาคิดปัญญาทำ ถ้าทำตามอารมณ์นั้นผิดพลาดเพราะอารมณ์มันต่ำเกิดขึ้นมาถึงต่ำทันทีเราไม่สามารถจะทำอะไรให้ดีกว่าเดิมได้ มีแต่ไหลลงไปไหลลงไปต่ำลงไปต่ำลงไป ไม่ได้ช่วยตัวเองให้พ้นทุกข์พร้อมด้วยเอาตัวเองไปไว้ในกองทุกข์ ทรมานตัวเองให้โทษตัวเองวุ่นวายเองทำให้จิตใจไม่สงบ บัดนี้เรามาเปลี่ยนแปลงให้เป็นมหาสติเพื่อความสันติและสงบ ต่อไปนี้ให้นั่งทบทวนที่เราเคยเกลียดเคยชังมาแล้ว มันเกิดประโยชน์อะไรบ้างทิฏฐิมานะที่เราถือไม่ยอมไม่ยอม เราไม่ยอมให้ใครเด็ดขาดนั้นมันมีประโยชน์อะไรบ้าง ให้นะเรานั่งดูตอนนี้และจิตที่เราใสบริสุทธิ์มีความว่างความปิติสัตตาร่าเริงนั้น เป็นจิตบัณฑิตของโพธิสัตว์ทั้งหลายเราควรเอาจิตไปกวากไว้ในที่นั้น ในที่ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติและ เป็นผู้ดูแลกีดกันเราได้ไม่ให้ถูก สิ่งต่ำมาหาอารมณ์และจิตใจเรา อย่าไปยอมแพ้ฝ่ายต่ำ ต้องเช็คทุกวันดูทุกวันว่าเราเกลียดอะไรบ้างไหมวุ่นวายกับอะไรบ้างไหมจิตใจต้องออกไหม เราต้องดูของเราตลอด แต่ไม่ไปดูของคนอื่นเขา ตอนนี้จะเงียบเสียงนิดหนึ่งให้เราทบทวนจิตที่เราเคยทุกข์มา จิตเคยวุ่นวายเคยทะเลาะกับใครมา เคยไปอยู่ฝ่ายมารทำให้ทุกข์วุ่นวาย เราอยู่มาสักเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูว่าจิตที่ใสบริสุทธิ์นี้เพิ่มขึ้นหรือไม่ความสว่างแห่งจิตเพิ่มขึ้นหรือไม่ ตอนนี้ถึงจะง่วงหลับก็ให้ยอมเราอย่าไปกังวล ขอได้ทบทวนจิตที่เราเคยตามมาแล้วเคยทุกข์มาแล้วเคยเศร้าหมองมาแล้วหาเหตุได้และปล่อยวางให้หมดเอาธรรมบัณฑิตเข้าไปไว้ในจิตและอารมณ์ ต่อไปทบทวนไล่อาธรรมให้หมด อย่าให้มันมาเป็นเจ้าอารมณ์ของเรา เจ้าอารมณ์ของเราคือสติมาสติสมาธิปัญญาและวิมุตติ นั่นเป็นที่เราต้องยึดมั่นไปตลอดชีวิตนี้เพื่อให้พ้นทุกทางจิตทางกายยิ่งเพิ่มจะป่วยขึ้นมาตามลำดับ จะทำให้เราทุกข์ไม่สิ้นสุดในร่างกายนี้จนแตกดับไปแล้วยังยึดมั่นในร่างกายใหม่ต่อไป นี่เรามาละสักยทิฏฐิก็ไปเห็นแจ้งด้วยสติปัญญาพร้อมเป็นอริยะ และอยู่กับคุณธรรมของอริยะพระโสดาไม่โกรธไม่ฉาไม่พยาบาท ให้เราชนะให้ได้เด็ดขาด ตอนนี้ทบทวนอารมณ์ไว้แล้วก็เอาสติมาสติมาเป็นเครื่องอยู่ตลอดไปสัมมาสมาธิไม่หวั่นไหวหนักแน่นไม่หวั่นไหว